ตอนนี้เราก็จะมาเอาอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะอยู่ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะดึง แต่ว่า ต้องเอา อันนี้ออกก่อนนะครับ ดูภาพมุมกว้างนะครับ นี่ เขาบอกว่าแม่แรงอยู่ตรงด้านหลังนี่เดี๋ยวเปิดมาดูใช่เลยครับ ไม่ได้เปิดนานเลยนะ มีน้ำอยู่นี่หนึ่งขวด เอาหมดแล้วเอาน้ำหมดแล้ว นี่ครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาออก คลายออกนิดหน่อย คลายออกนะครับ นิดหน่อย นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ สี่ประตูนะครับ ดีนิดหนึ่งนะครับวันนี้ นี่ก็จะมีแม่แรงตรงนี้นะครับ ออกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวออกมาดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาออก เอาล้อ นี่ครับ ล้อ ล้อ มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมอ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นไปที่บริเวณ แหนบนั่นนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ สาหัสสากันเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนแล้วกัน
แล้วของแท้แท้วะนะของแท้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 ละของแท้แท้วะเฮ้ยแกนี่นะของแท้แท้วะ
กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆอะกูถีบแท้กูว่าถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบหนาเขาแท้ๆอะของแท้มึงก็ดูไว้กูว่าของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงไหมเหล่ามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้ามึงมึงอย่ามาลั่วคนกระโถกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงเดี๋ยวกูดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วกูถีบแล้วกระแทกฟันหน้ามึงก็โยกมากระแทกฟันหน้ามึงก็ลุดไปกระแทกอ่ะกัดเชาะแล้วก็เชาะแล้วก็แฉกกระโถกกระถากกระโทกกระแทก
ของแท้แท้วะเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะแล้วของแท้แท้วะนะของแท้ของแท้แค่นี้นั่นนะแล้วของแท้แท้วะนะของแท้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 แล้วของแท้แท้วะเฮ้ยแค่นี้นะของแท้แท้วะ
โว้ย